สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับ มีพระสวยๆนะครับ ราคาหลักร้อยราคาแบ่งปันมาให้เพื่อนๆชมพิจารณานะครับเผื่อใครรู้จักนะครับหรือใครอยากได้ไว้บูชานะครับนี่องค์แรกนะครับที่หยิบมาให้เพื่อนๆชมนะครับจะเป็นเหรียญหยดน้ำสมเด็จพระพุฒาจารย์โต นะครับ สภาพสวยนะครับผิวไฟนะครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะว่าออกที่ไหนนะครับแต่ว่าที่เหรียญระบุปี 15นะครับ ปี 2515 เป็นปีลึกเลยนะครับก็ตรงกับอนุสรณ์100 ปีนะครับตรงกับอนุสรณ์100 ปีสมเด็จโตนะครับถ้าปี 15 ก็มีออกหลายวัดนะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับนี่เผื่อใครรู้จักนะครับนี่สภาพสวยเดิมนะครับเหรียญรูปทรงหยดน้ำด้านหน้าเป็นพิมพ์สมเด็จพุทธจารย์โตนั่งเต็มองค์นะครับแล้วองค์นี้พุทธศิลป์สวยงามมากๆแกะพิมพ์ได้เนียบมากนะครับละเอียดมากพิถีพิถันนะเห็นไหม นี่แทบไม่เห็นเส้นเกินเลยนะครับช่างแกะนี่เก่งมากๆนะริ้วจีวรแบบเนี้ยนะครับ แล้วตามซองนี้แดงเลยนะครับพิมพ์สมเด็จโตนะครับข้างบนมี ยันเถาะล้อมแบบนี้นะครับเส้นคมๆนะครับ พื้นผิวเหรียญนี้ตึงนะครับ เห็นไหมเห็นเส้นวิ่งตามพื้นเหรียญชัดเจนเลยนะครับเนี่ยสภาพสวยๆคำว่าโตพรหมรังสีนะครับ คมชัดนะครับตัวหนังสือเด้งๆนะแล้วปีพศนะครับระบุชัดเจน 2515 นะครับอายุพระ 53 ปีแล้วนะครับผิวยังแดงๆนะครับ ผ่านการใช้มาน้อยนะสภาพนี่สวยเลยนะครับโบริบบิ้นแบบนี้นะมีมิตินะครับนูนเด่นนะครับ เห็นไหม สวยๆแดงๆเลี่ยมพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอนะครับตรงกับปีอนุสรณ์นะครับ100 ปีสมเด็จโตนะปี 15 ผมเปิดไว้ 270 นะครับเหรียญนี้ เลี่ยมพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอสภาพสวยนะครับราคาสุดเบานะ เอา270 บาทรวมส่งรับประกันแท้นะครับเหรียญหยดน้ำปี 15 สมเด็จโตองค์ตามในคลิปเลยนะครับด้านหลังเป็นหลังยัน3นะ ยันใบพัดแบบเนี้ย นะครับแล้วมีตัวอักขระ ไม่ลมเอียงคมชัดนะครับ สวยๆราคาเบาๆนะครับก็ตกค่าพักแค่220นะค่าจัดส่ง50 บาทนะครับเหรียญดีปีลึกรับประกันแท้นะครับ แล้วก็มี สายลพบุรีนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนะครับปี 51นะครับ เป็นเหรียญอุ้มบาทนะครับหลังสิงเนื้อทองแดงรมดำสภาพพอสวยนะครับรุ่นกิ่งกาชาติมหาไทยนะครับ หลังสิงนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับนั่งเต็มองค์อุ้มบาทนะครับ นี่สภาพใช้มานะครับแต่ก็ยังเห็นรายละเอียดนะ นี่ พิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อนี่จะนูนเด่นมากๆนะหนานูนเด่นเลยนะครับมาลักษณะ นี่อุ้มบาทนะครับ เกจิดังเมืองลพบุรีนะครับ หลวงพ่อเพียรมีตอกโค้ดด้านหน้าเหรียญนะครับลักษณะโค้ด ด้านหลังเป็นหลังสิงห์ นะครับหลวงพ่อเพียรนี่เปิดไว้200นะครับ200 บาทรวมส่งนะครับ สายลพบุรี ใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้องค์ตามในคลิปเช่นกันนะครับหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนะครับปี51นะครับหลังสิงห์ แล้วจะมีกรมหลวงชุมพรนะครับ รุ่นเปิดพระตำหนักปี36นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับปี36นะครับหลังราชรถนะครับ ออกวัดเขตอุดมศักดิ์วนารามนะครับ จังหวัดชุมพร สภาพสวยเหมือนกันนะครับ องค์นี้เปิดไว้200นะครับเหรียญกรมหลวงชุมพร สายทหารนะครับสายกรมหลวงนะครับ พระเครื่องเมืองชุมพร เปิดไว้200 บาทรวมส่งนะครับตกค่าพระ150ค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับกรมหลวงชุมพรปี36นะครับ แล้วก็มี องค์นี้จะเป็นพระเครื่องสายอีสานนะครับเมืองอุดร หลวงพ่อบุญทันนะครับเหรียญทรงไข่เล็กนะครับกะไหลทอง ปี 2520 นะครับ วัดอินทรารามจังหวัดอุดรธานีนะครับหลังยัน5สายอุดรนะพระเครื่องเมืองอุดรนะครับองค์นี้เปิดไว้160นะครับเลี่ยมพร้อมชายนะครับเผื่อใครอยู่อุดรนะครับเผื่อใครอยู่อุดรรู้จักแล้วอยากได้ไปบูชานะครับกระไหลทองเต็มๆนะครับ หลวงพ่อบุญทันนะเขียนไว้ด้านหน้านะครับกตะปุญโญ กระไหลทอง เต็มๆอยู่เลยปี20อายุพระ48ปีนะครับด้านหลังก็ระบุชื่อวัดนะวัดอินทราราม เอาแค่160นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเล็กนะครับเป็นเหรียญไข่พิมพ์เล็ก กระไหลทองเต็มๆเลยนะครับเอา160 บาทเมืองอุดรนะครับ แล้วก็เหลือ พระเครื่องสมุทรสงครามนะครับ เหรียญหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตปี39นะครับหลังกาญจนาภิเษก วัดอินทรารามนะครับปี39เนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมพร้อมใช้นะครับเลี่ยมวินเทจนะครับกรอบแดง รมดำเดิมๆนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธ ผมเปิดไว้230นะครับเหรียญนี้นะครับ230 บาทรวมส่งหลวงพ่อโตวัดอินทรารามนะครับ สวยเหมือนกันนะครับสวยเดิม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเหรียญพระพุทธหลวงพ่อโตหลังตรากาญจนาภิเษกนะครับ นี่เลี่ยมพร้อมขึ้นคอ แบ่งแค่230นะครับองค์ตามในคลิปใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับพระเครื่องหลักร้อยแนะนำนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับก็เป็นพระเครื่องหลักร้อยนะใครสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมขอบคุณครับ